สวัสดีท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ พบกับผม รายการบริบท Bible ผมสวัสดิ์ดาสันทัศน์ผู้ดำเนินรายการนะครับ ซึ่ง บริบท Bible เนี่ยเป็นรายการที่ออกแบบมาเพื่อช่วยให้ผู้ที่เริ่มต้นอ่านพระคัมภีร์ได้พบความลึกซึ้งของพระคัมภีร์ไบเบิล ในหนังสือแต่ละเล่มแต่ละบท จะมีข้อคิดแล้วก็มีบริบทมีบทเรียนที่เราผู้อ่านเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับ วันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการทำความเข้าใจภาพรวมของหนังสือมาระโก ซึ่งจัดว่าเป็น หนังสือที่ดีมากๆนะครับในการแนะนำชีวิตและคำสอนของพระเยซู ให้เรามาพูดถึงเหตุผลกันก่อนนะครับว่าทำไมตัวผมเองถึงเลือกหนังสือมาระโก ทำไมถึงคิดว่าหนังสือนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่ดีสำหรับการเริ่มต้นที่พวกเราจะศึกษา พระคัมภีร์ไบเบิล พระกิตติคุณมาระโกเนี่ยมีลักษณะที่กระชับนะครับแล้วก็ตรงไปตรงมา ทำให้เราเข้าใจง่ายแล้วก็เนื้อหาเนี่ยมีความน่าสนใจเลยทีเดียว มันเป็นหนังสือหนึ่งในพระกิตติคุณทั้งสี่เล่มนะครับซึ่ง รวมอยู่ร่วมอยู่กับหนังสืออื่นๆนะครับก็คือแมทธิวนะครับลูกาแล้วก็หนังสือยอห์นนะครับพระกิตติคุณ เนี่ยมีอยู่สี่เล่มนะครับ จะแบ่งปัน หนังสือพระกิตติคุณทั้งสี่เล่มเนี่ยจะแบ่งปันเรื่องราวแล้วก็คำสอนเดียวกันแต่นะครับที่แตกต่างก็คือมุมมอง นะครับในการนำเสนอนั่นเองนะครับอันนี้แหละที่ผมคิดว่าเป็น จุดเริ่มต้นที่ดีในการ ทำความเข้าใจพันธสัญญาใหม่ นะครับ ทีนี้ พี่น้องอาจจะ คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่า ผู้เขียนหนังสือนี้เป็นใครนะครับตาม ธรรมเนียมประเพณีที่ เล่าต่อแล้วก็มีบันทึกใน ประวัติศาสตร์นะครับหลายๆเล่มเชื่อว่าผู้เขียนคือยอห์นมาระโกนะครับ เป็นผู้ติดตาม อัครสาวกเปโตรนะครับ หนังสือน่าจะถูกเขียนขึ้นประมาณ ปีคริสตศักราชเจ็ดสิบนะครับไม่นานหลังจาก พระวิหารในกรุงเยรูซาเล็มถูกทำลายนะครับช่วงเวลานั้นเนี่ยถือว่ามีความสำคัญอยู่มากนะครับเพราะว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายและการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ พระกิตติคุณมาระโกนะครับได้นำมาซึ่งความหวังและคำสั่งสอนสำหรับคริสเตียนในยุคแรกนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมคิดว่ามีความ สำคัญแล้วก็มีความหวังสำหรับผู้ที่อ่านในสมัยปัจจุบันของเรานี้ด้วยนะครับหนังสือนี้เนี่ยจะเน้นย้ำถึงพระเยซูในฐานะผู้รับใช้ นะครับผู้ทนทุกข์และในฐานะพระบุตรของพระเจ้า ซึ่งเต็มไปด้วยการอัศจรรย์นะครับ มีเรื่องของการอัศจรรย์อยู่ในหนังสือ พระกิตติคุณเล่มนี้ด้วยนะครับมีคำอุปมาบันทึกไว้แล้วก็พระราชกิจของพระเยซูหรือสิ่งที่พระเยซูทรงกระทำอันแสดงให้เห็นถึงสิทธิอำนาจและความเมตตากรุณาของพระองค์ บ่อยครั้งในมาระโกจะใช้คำว่าทันใด เป็นตัวเชื่อมนะครับจากเหตุการณ์หนึ่งไปสู่เหตุการณ์หนึ่งอย่างรวดเร็ว นะครับตามความหมายของคำว่าทันใดนั้นเลยนะครับ ทำให้พวกเราผู้อ่านเนี่ย สนใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นอยู่ตลอดเวลา หนึ่งในข้อพระคัมภีร์สำคัญในมาระโกคือ ในหนังสือมามาระโกบทที่สิบข้อที่สี่สิบห้าที่บอกว่า เพราะว่าบุตรมนุษย์มิได้มาเพื่อรับการปรนนิบัติแต่ท่านมาเพื่อจะปรนนิบัติเขา และประทานชีวิตของท่านให้เป็นค่าไถ่คนเป็นอันมาก ข้อนี้สรุปแก่นสารของพันธกิจของพระเยซูนะครับคือการรับใช้และการเสียสละ มันเป็นการเตือนใจพวกเราเองด้วยว่าพระเจ้าทรงเรียกเราให้ดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับคือข้อนี้ก็คือสอนให้เรารู้ว่าให้เราเนี่ยรับใช้ผู้อื่นอย่างไม่เห็นแก่ตัว นะครับ มาระโกให้ภาพชัด ให้ภาพที่ชัดเจนมากถึงตัวตนของพระเยซูและสิ่งที่พระองค์เสด็จมาทำให้สำเร็จ ซึ่งเป็น เล่มที่เหมาะนะครับเหมาะจะเอา เหมาะเอามากๆนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มศึกษา พระคัมภีร์เพราะว่า มันให้มุมมองที่ชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมาเกี่ยวกับชีวิตของพระเยซูทำให้เราเข้าใจคำสอนของพระองค์และผลกระทบต่อโลกได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ในตอนแรกของรายการบริบทพระคัมภีร์เนี่ยเราจะค้นแล้วก็จะเจาะลึกภาพรวมของหนังสือมาระโก เราจะสำรวจที่มาหัวข้อสำคัญและก็วิธีที่เชื่อมโยง ที่มันเชื่อมโยงกับเรื่องราวในพระคัมภีร์ทั้งเล่มนะครับ รวมทั้งบทเรียนแล้วก็การปฏิบัติที่เราสามารถนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์จาก พระกิตติคุณ อันทรงพลังเล่มนี้นะครับดังนั้นอย่าพลาดนะครับ กด subscribe ไว้นะครับสมัครเพื่อ ฟังตอนนี้นะครับอันนี้เป็นคำนำของบท คำนำของหนังสือมาระโกนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะ พูดถึงบทที่หนึ่งนะครับมาระโกบทที่หนึ่งใน episode ต่อไปนะครับอย่างนั้นอยากเชิญพี่น้องนะครับมาร่วมเดินทางผ่านพระคัมภีร์น่าทึ่งนี้ไปด้วยกันนะครับผมสวัสดิ์ดาสันทัศน์ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับกับปฐมบทของมาระโก ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ